สวัสดีจ้า กินข้าวกับตำถั่วนำกันเด้อ ตำถั่วพี่น้อง มาต้มหน่อไม้กินกับตำถั่วนี่ไหมอยากต้มหน่อไม้ไผ่หวาน อันนี้ก็อ้อมเนื้อพี่น้อง แค่ตักมาบ่หลายดอก นี่ก็ปลาทูทอด ข้าวเหนียวคือเก่า <laughs> อันเนี่ยข้าวเหนียว หนึ่งหลายหลายแต่ละมื้อเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องมายามมาสั่นแม่แล้วว่า ให้เขาขาดกล้องมาสั่น โอ้ต้องฮ้อนๆวะ คืออยากคือพ่อเจ้าสมัยก่อนพี่น้อง สมัยเป็นเด็กน้อยอยู่บ้าน แม่พาไปหน้าวันเสาร์วันอาทิตย์ หาหน่อไม้มาต้ม เก็บถั่วมาจำ ไม่ก็เจ็บยอด จำใส่ใบขามอ่อนแซ่บแซ่บ เพิ่นว่าบ่เป็นจั่งซี้ล่ะเด็กน้อยมันกินแซ่บตัวเพิ่นว่า สมัยก่อนตำก็บ่ได้ไปใส่ผงชูรสเด้ มันบ่มีพี่น้อง สมัยแต่ก่อนเขาบ่กินผงชูรสกัน บาดพออายุยายสิบสองสิบสาม เขาก็ร้องในวิทยุว่าใส่นิดหน่อยอร่อยกินแซ่บอายิโนโมโตะว่าซั่น แม่ก็เลยว่าซื้อมาลองมันกันน่ะสูง ซื้อมาซองหนึ่ง สองบาท ก็มันสิมันสิบบาทเราคุมื้อน่ะ ซองละบาทสองบาท ใช้ได้ครึ่งเดือน แม่เราเทใส่เสียละสามสี่เม็ด เขาไม่เคยกินมันก็แซ่บเลยเนาะ บัดต่อมาคุมื้อนี่ กินหลายใส่หลาย ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า เห็นมันกินลงเฟซใส่หลายแซ่บหลายพะนะ มันความเพิ่นตัว น้ำจิ้มหอม มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำกัน กินข้าวแซ่บหลายยายจำลอง ขออนุญาตกินน้ำก่อน แต่เด็กน้อยกินข้าวค่ำน้ำค่ำผู้เฒ่าก็คือกันเด้อคุมื้อเลียนแบบเด็กน้อย กินแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว น้อยก็กินบ่หมด ปลาทูนี่แต่ก่อนสมัยก่อนบ่ายเขาแซ่บแซ่บ ปลาทูตัวหนึ่งแม่บ่ายเขาให้ผู้ละปั้นละปั้น แซ่บหลาย สมัยแต่ก่อนมันอึดมันอยากเนาะพี่น้อง สมัยเราบ่ทันใหญ่มาหาเงินบ่ทันเป็น มีหม้องหาพร้อมล่ะ พอได้มาอยู่กรุงเทพแล้ว โอ๊ยคันรู้จักว่าจั่งซี้มาแต่โดนแล้วพะนะ พี่น้อง อืม รู้จักว่าจั่งซี้หาเงินเป็นจั่งซี้มาอยู่แต่โดนแล้วว่าซั้นน่ะ ก็บ่ได้ร่ำได้รวยก็พอได้อยู่ได้กิน หาง่ายอยู่ พอกินได้ใช้ เราอยากได้หยังก็ผ่อนเอา อยากได้บ้านก็ผ่อนเอา อยากได้รถก็ผ่อนเอาพี่น้อง แต่โทรทัศน์ยังผ่อน ผ่อนไปผ่อนมาก็หมด รถผ่อนหมดคันนี้ก็ผ่อนคันใหม่อีก อืม อยากได้นั่นอยากได้นี่ หาเงินได้มันก็พอได้ผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ อาชีพยายจ่ำลองกับรถพุ่มพวง แต่ว่าคุมื้อยายบ่ได้ไปหาเลย ลูกหามาให้กินยายก็ทำงานบ้าน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เลี้ยงเหลน เหลนไปโรงเรียนอยู่มื้อนี้ ดูแลเหลน ก็ใหญ่เติบแล้วล่ะ กำลังสิได้สำบาย ก็ดูแลแต่เขาเป็นเด็กน้อยพู้นล่ะ โอ้ย กินอิ่มแล้วเด้อบาดนี้ กินได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ให้เพิ่นกินในเฟซ กินหลายๆโอ้ยตะวันซ้อนเพิ่น หน่อไม้แซ่บแซ่บ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ